ค่ะเด้อ จ้า
พ่อลืมแล้วนะ
ลืมแล้วจ้า
อาจารย์เอาสิเอาลำซิ่งไปก่อนซอยเพิ่มเงินน้ำเงินโชค
อันพ่อ ลำเดินจ้ะ
เอาลำเดิน
ลำเดิน
ลำซิ่ง
มาแล้วพี่น้อง
ลำเลียงนี่บอก
สามซ่า
ลำเลียงนี่บอก
นี่ สุดยอดครับพี่น้องเมื่อวานนี่ผมไปฟังอยู่รถเฮแล้ว
ฝากสำเนียงและเสียงอ่อน จากหัวใจรัตนาภรณ์ผู้ลำลองมาวอนต่อ ฝากลูกหลานเด้อพ่อ ฝากลูกหลานเด้อแม่นางมาลำเมื่อนี้เป็นดีหายให้ซอยชี และอย่าให้หนูอย่าตั้งตี ให้เชียร์ซอยดอกคือเขา หวังเป็นดาวในใจแฟนว่าเด้อ
มารับรางวัล
และในหัวใจยังตอกย้ำเป็นหมอลำแนวใจมัน และแม้สิมีอุปสรรค ขอเพียงแฟนมาลา ลูกโตนวาง อย่าให้พร รัตนาภรณ์ โอ้ย สิพา
รัตนาภรณ์วันแพงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเยอะเยอะ
เรียกมาใจกันค่ะ
เอาพี่น้องมาเบิ่งใกล้ครับ
ขอศรัทธาแฟนจ้าช่วยเชียร์หน่อยหนูยังคอยแรงใจที่ส่งหา รัตนาพรชื่อนี้อย่าลืมลา โอ้แฟนจ้าอย่าเลิกไปห่างไกลบ้านเป็นหมอรักใจ ยังแรกก็ผู้สอนว่าได้ยินอาจารย์ตามนักเรียนผู้เขียนก่อนลังสิ่งทั้งสองห้องตั้งแต่แขนสมมาตรแม่ได้เรียนรู้ดังคติจะได้รับหากินโรงเรียนจะมองได้ สียังไหวบนคุณผู้อยู่ตรง สียังไหวบนคุณผู้อยู่ตรงให้ดัง
พี่น้องข้างล่าง
เป็นเหนือใจผู้สอนเองเพื่อเห็นแจ้งเปิดทางคนที่มามองเป็นขุมทรัพย์ดังทองพอประคองของบ่ได้ แต่อย่างไรหนูยังสู้ทนอยากออกจากความจนบางคนที่นินทา อาชีพหมอลำจะเป็นที่บูชา อาชีพหมอลำจะเป็นที่บูชาขอแค่ท่านศรัทธาช่วยเป็นยาเตือนใจ เหนื่อยกายแต่ใจสู้เอาความลบหลู่เป็นพลังก้าวไป เส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัย เส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัยขอแค่แรงใจของแฟนไม่เลือนลางขอเคียงข้างกับใจแฟนทุกที ขอเคียงข้างกับใจแฟนทุกทีที่มาชมเมื่อนี้ เมื่อนี้มีสำนวนอย่ามองงอ ฟังลำลองรางวัลใหญ่ให้มาถึงที่ทางมวยรวยเบอร์เด้อแฟนอย่ามีหอนให้มาก่อนมีเงินทองดอกมา ให้มาก่อนมีเงินทองดอกมาผู้มันดังได้ได้เงินเลือนได้กับเอวมือช่วยสู่มือให้มีคนนับถือหลายตั้งแต่แฟนให้สุขกายสบาย ให้คนนับหน้าถือตาให้สะพานศรัทธานั้นจงเจริญความเจ็บปวดอย่าได้มาเผชิญ ความเจ็บปวดอย่าได้มาเผชิญจะนอนหรือเดินหรือโชค หากมีงานจ้างหรือเก่าอย่าลืมส่งข่าวดูมาลำอีกที รัตนาพรก็ขอยินดี ขอยินดีบอกให้น้องพี่แฟนเรียนที่ใจ บอกว่าไว้ในหัวใจดอกคือเก่าบอกว่าไว้ในหัวใจดอกคือเก่ารัตนาพรเด้อเจ้าขอกินข้าวดอกหัวพาเออลุงป้าเจ้าภาพใหญ่อย่าลืมลงบอกอยู่ยังคง ตั้งใจแฟน เสียง หาของลงก่อนค่ะอาจารย์
สวดสว
ปาดพี่น้อง
ด อันนี้มีเสียงนะฮะ แม่น้อยแม่น้อย แม่น้อยมีเสียงว่ามืออื่นสิอยู่ในกลุ่มปิดผู้ใดอยากเห็นอุ๋งอิ๋งลำซิ่งมืออื่นครับ เข้ากลุ่มซื้อบัตรจองตั๋วชมในออนไลน์เด้อพี่น้องเด้อ
ซื้อจังไดครับ
หรือสิไปฮอดอุดรเลย
ซื้อจังไดซื้อจังได
ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเลยครับ
จักบาทครับจักบาท
349 บาทครับ
โอ
รับช้ม6 มือ
จักมือจักมือ
6 มือเลยเฉลี่ยตกมือละ58 บาทนึง
ผู้ใดมาแน่ผู้ใดมาแน่
ผู้ใดมาเนี่ยหงฟ้า หงฟ้าหงสานะครับสิมาลำคูอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแบ่น้อย
ได้ครับ
แบ่น้อยสิมาลำสิ
เราตื่นไปล่ะ วันหนึ่งเรานอนหลับเบาเดี๋ยวเราตื่นไป
มาหันอะไรยินมาหันนึกว่าไม่ยินมาชลพรเลยมาหัน
สวัสดีครับขอบคุณครับ
อันนี้แม่น้อยอันนี้แม่น้อย
ครับขอบคุณครับ
แม่น้อยเพชรบ้านแพง
เป็นไงได้เบิ้งองค์หญิงตัวเป็น
สมกับอยากมาอยู่
สมก็อยากมาจากไสครับนี่
ไอ้นี่แฟนตัวยงเลย
ถือลอตเตอรี่น้ำอยู่
โอ้80นั่นบ่ มาจากไสก็
80มาจากเชียงใหม่
ป้าเจ้ามาใจเอาแท้
เพื่อที่จะมาเบิ่งอุ๋งอิ๋งมักเนาะมัก
โอ้
บ่ได้รับ
บ้านอยู่ร้อยเอ็ดนี่บ่
อยู่เกษตรวิสัยอยู่ละเอียดเท่านี่
อายุเทศวิสัยแต่ว่าไปเฮ็ดงานอยู่พุ่น
ไปค้าขายอยู่พุ่น
อืม
ก็เลยมาเลย
ครับ
อยากเห็นนะ
สุดยอดสุดยอด อุ้งอิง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 
ตี 1ตี 2จังนอน
ครับ
สุมือ
เอาเบิ้งให้คักคักเบิ้งให้สมใจสอดแจ้งมือนี่
FC ขอบคุณหลายๆ
ครับ ครับผม ครับผม สุดยอดเลย เอาฝากพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วครับมืออื่นแล้วไปฟังเต็มๆครับอุ๋งอิ๋งลำซิ่งจิบโชว์มืออื่นครับมือนี้คือมิกเสียงซื้อเทสเสียงซื้อ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องสำนี้ครับพอกันคลิปหน้าครับ